หนึ่งในอัลบั้มที่สุดในดวงใจของผมนะครับ ตลอดกาลและตลอดไป นั่นคืออัลบั้มที่ทุกคนไม่คาดคิดครับ อัลบั้มนี้ครับ daytripper Us ครับ เป็นเพราะอะไรและมีรายละเอียดยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ สวัสดีครับทุกคน เป็นไงกันบ้างครับสำหรับช่วงปีใหม่นะครับ ก็ปีใหม่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ได้ทำสิ่งที่รักที่ชอบอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้นะครับมีสิ่งที่พิเศษสุดๆเลยนะครับ ที่จะนำมาฝากทุกคนก็คือสิ่งนี้ครับ อัลบั้มชุด Us ของ Day Tripper นะครับพวกเรา อัลบั้มของพวกเราจริงๆนะครับ ดูจากชื่อของมัน ถามว่าทำไมจึงเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลของพวกเรา นอกเหนือไปจากอัลบั้ม Pop Music Seven Days The Day Tripper Beauty และอัลบั้มอื่นๆ ที่เป็นอัลบั้มพิเศษครับ อัลบั้ม Us เนี่ยครับ ก็คือความพิเศษอันดับแรกเลยครับ ที่พวกเราใช้ทั้งความกล้าและบ้าบิ่นในการทำมันออกมาครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่ยังไม่คุ้นเคยกับอัลบั้ม Us นี้นะครับ อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเป็นอัลบั้มอะไร และทำไมมันถึงได้ดูคลับคล้ายคลับคลา นั่นเป็นเพราะว่าอัลบั้ม Us เนี่ยครับ เป็นอัลบั้มแผ่นคู่ครับ แผ่นคู่เป็นไง เป็นอย่างนี้ครับ จะบอกว่าเอ๊ะ แล้วมันพิเศษยังไง พิเศษตรงนี้ครับ พลิกได้ปุ๊บเป็นอีกด้านหนึ่งครับ เป็นแผ่นคู่ ที่หลายๆคนเรียกว่าแผ่นอูกับแผ่นทวนนะครับ ความพิเศษของมันก็คือ หลังจากที่เรานะครับมีเพลงที่ทุกคนรักมันอย่างเพลงไกลออกไปนะครับ เราก็ได้เริ่มทัวร์คอนเสิร์ตนะครับ แล้วก็มีงานแสดงติดต่อเข้ามามากมายเลยนะครับ จนกระทั่งเราได้มีโอกาสได้แสดงคอนเสิร์ตเล็กชิ้นสดนะครับ ของทาง Fat Radio ในขณะนั้นนะครับ ซึ่งตามรายละเอียดนะครับ ก็บอกว่าแสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้าสี่ห้า นะครับ ที่หอประชุมปรีดีพนมยงค์นะครับ
Wow.
และจุดนั้นเองครับที่ทำให้ผมเริ่มคุยกันในวงว่าเราควรจะมีอัลบั้มพิเศษนะครับ เพื่อตอบแทนแฟนๆ เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามพวกเรา และพิเศษก็คือที่ไปดูคอนเสิร์ตครั้งนั้นครับ เราก็เลยมีแผนที่จะทำอัลบั้มสองแผ่นครับ ที่เป็นทั้งคอนเสิร์ตและเพลงพิเศษครับ
Wow.
และที่ถามว่าทำไมมันถึงได้หน้าตาคล้ายๆกับอัลบั้ม Pop Music ซึ่งเป็นฟอนต์ชื่อวงนะครับ แล้วก็ชื่ออัลบั้มนั่นเป็นเพราะว่ามันเป็นอัลบั้มที่ต่อกัน และเรานำเพลงจากอัลบั้ม Pop Music รวมถึง Seven Days ครับ มาแสดงสดในครั้งนี้และออกมาเป็นแผ่น ซี ดี ที่สองนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสี่ เพลงนะครับ ก็คัดมาจากการแสดงสดครั้งนั้นนะครับ ซึ่งมี song list ประมาณ ยี่สิบ เพลงนะครับ เยอะมาก เราก็คัดออกมาจนเป็น
Wow.
สิบสี่ เพลงที่ต่อเนื่องและก็สามารถฟังได้อย่าง smooth ละมุนหูนะครับ แต่แฝงไปด้วยความดุดันและไพเราะเพราะพริ้งนะครับ ในสไตล์ของพวกเรา นะครับ สิบสี่ เพลงนี้ และก็ ความพิเศษก็คือ มี ซี ดี หนึ่ง ซี ดี หนึ่ง ก็จะมีเพลงอีกหลายๆเพลงนะครับ ซึ่งเป็นเพลงใหม่นะครับ ที่ทุกคนหลายๆคนชอบ เช่นเพลงยากนะครับ คำอำลา แสงไฟ แปลกประหลาดนะครับ และก็จะมี เวอร์ชันรีมิกซ์ของเพลงโอ้โหเวอร์ชันพิเศษของเพลงฮิต หรือว่าเพลงขายนะครับ ช่วงนั้นชื่อใช้ชื่อว่าเพลงขาย เพลงที่ไม่เคย นำออกที่ไหนเลยนะครับ อย่างเพลงกันและกัน ซึ่งเป็น demo ที่เนียบมากนะครับ แล้วก็เพลงอยากที่เป็นรีมิกซ์นะครับ
Wow.
ทั้งหมดเนี่ย ซี ดี ที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมด แปด track นะครับ ส่วน ซี ดี ที่สองนะครับ ก็จะมีทั้งหมด สิบสี่ track นะครับ ความพิเศษของมันนะครับก็คือ ผมเชื่อว่า นักดนตรีทุกคนนะครับ ไม่ใช่จะอยาก ปล่อยผลงานแต่เฉพาะเพลงที่เป็นเพลงฮิตหรือว่าเป็นเพลงเพราะเพลง ที่ตั้งใจทำออกมาเพื่อให้ทุกคนได้ชอบกัน แต่ เราทุกคนครับแน่นอนครับล้วนมีความฝันที่คิดว่าเราควรจะมี การปล่อยเพลงที่เป็นเพลงพิเศษ หรือว่าเพลงที่อาจจะ หาฟังยากหรือว่า ฟังยากขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่ตอบสนองบางอย่างในแง่ของความเป็นนักดนตรีของเรานะครับ รวมทั้ง การรีมิกซ์แล้วก็การรีเมครวมถึง demo นะครับเวอร์ชันที่แตกต่างกันสุดๆของเพลงกับเวอร์ชันจริงที่เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็เลยเกิดเป็น ซี ดี วัน นะครับของอัลบั้มนี้ ส่วน ซี ดี ทู ก็แน่นอนครับอย่างที่เราให้ฟังก็คือ เราก็มีคอนเสิร์ตที่เราประทับใจแล้วเราก็เก็บมันไว้เป็นความทรงจำนะครับ ซึ่งแน่นอนครับนำมาพูดกันแบบนี้ แน่นอนว่าปีนี้นะครับ ผมว่ายาวมากๆแน่ๆเลย เพราะว่า ทุก track รวมกันเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่า track นะครับ เรา จะนำมาให้ทุกคน ได้ดูได้ฟังกัน ฟรีเหมือนเดิมครับ ทางช่อง YouTube ของผมเองนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ฝากติดตามสิ่งเหล่านี้ที่เราตั้งใจทำมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูได้ฟังกันนะครับ ในช่องทางนี้แน่นอนครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้ทราบถึงความเคลื่อนไหว และผลงานใหม่ๆของพวกเรานะครับ และพิเศษที่สุดมากกว่านั้นนะครับ การที่เราเริ่มทำช่อง YouTube เนี่ยนะครับ มันก็ มีประโยชน์อีกหลายๆอย่างนะครับ ก็คือข้อมูลที่เราได้จากหลังบ้านนะครับ ความพิเศษมากๆของปีที่แล้วนะครับ ก็คือ เรามีเพื่อนใหม่ จากหลายๆประเทศเข้ามานะครับ โดย อันดับที่หนึ่งครับ ทราบไหมครับว่า เป็นเพื่อนใหม่ที่มาจากที่ไหน อันดับที่หนึ่งที่เข้าชมช่องของเราครับ มาจาก อินเดียครับ โอ้โห เหนือเชื่อจริงๆ และอันดับที่สองนะครับ มาจากรัสเซียครับ และอันดับที่สามนะครับ อินโดนีเซียครับ ยังไงก็ตามนะครับ เพื่อนๆชาวไทยก็ยังเป็นที่หนึ่งในใจของพวกเราอยู่แล้วครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ และพบกันทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มจะมีเรื่องราวสนุกๆ คอนเทนต์ มีเพลง มีการบอกเล่าพูดคุย หลายสิ่งหลายอย่างรวมถึง ปีนี้นะครับจะมีการพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเล่นคอนเสิร์ต ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง เราจะมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ดูได้ฟัง ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับปีที่ผ่านมาเป็นปีที่มีคุณค่า แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชาวเราด้วยนะครับ ไว้พบกันครับ ปีนี้รับรองว่า มีอะไรให้ดูให้ฟังกันได้ ยาวๆตลอดปีแน่นอนครับ และอย่าลืมนะครับ เข้ามารับฟังและอัปเดตกัน ที่นี่ได้ตลอดครับ เจอกันครับ ขอบคุณมากๆครับทุกคน รักทุกคนมากๆเสมอมาและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ Namaste.